ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีนักเรียนทั้งหมด 83 คนนะคะ
ตอนนี้ท่านสร้างมาบ้านไหน
ตลอด โรงเรียนของเรานะคะได้ โชคดีมากที่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ ของวัดมงคล แล้วก็เป็นตำบลที่ อยู่ติดกับอ่างห้วยหินขาวนะคะ ก็เลยได้นำสิ่งนี้มาเป็นพื้นฐานในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนของเรา โรงเรียนเราเนี่ยได้
ก็จะ เพาะเห็ดแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
กบหมดเหลือปลา
อันนี้อะไรครับ แต่ว่ามันต้องใช้ความ อะไรใช้ความรู้สึกมันจะจับให้นั่นได้ ใครจะเป็นคนบอกว่ามันโอเคแล้ว
เลี้ยงไก่พื้นเมืองดีกว่านะ
ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่
ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็ทำกันได้
ต้องทำตอนเวลาดู
เวลา
ละครอ่ะ ไม่ต้องตั้งใจดูหรอกเพราะมัน ต้องให้มันนี่ไงบ้านนี้เนี่ย แล้ว มีคนเกิดวันเดือนปีเดียวกันตั้งเยอะ มันก็อาจจะถูกทั้งถูกทั้งไม่ถูกใช่ไหมมันไม่ใช่เป็น เฉพาะคน
การเปิดสปริงเกอร์หน่อย
เปิดวาล์วหน่อยสิ
เปิดวาล์วสปริงเกอร์หน่อย
ที่ต้นใหญ่ๆเนี่ย แล้ว กะเพรามันไม่ใช้มากกว่าโหระพาเนี่ย ห่างเท่าไหร่เพราะมันต้องห่างๆอะไรขายดีกว่า ชีวิตจริง คนที่เรียนจบเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่มาลงลุยทำที่บริเวณรอบ อ่างห้วยหินขาวเนี่ย เราดูที่ว่าคนห้วยหินขาวคุณภาพชีวิตดีขึ้นหรือเปล่าถ้างั้นมัน
มานสามัคคีกันมาเพื่อจะ มาดูโครงการนี้นะสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านผู้การจังหวัดเองเนี่ย มีความตั้งใจที่อยากจะพาทีมหัวหน้าที่อำเภอเลือกแล้วเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งนะโดยใช้ หลากหลายมิติในการทำความเข้มแข็งให้กับชุมชน
มันออกมาแบบที่ผมฟังมาผมยังเสียดาย นะครับพอบอกไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่เนี่ย แล้วก็อ้อน
ผึ้งมีราคาน้ำผึ้งมีราคามากนะครับ แล้วเราไม่ต้องไปแบกภาระ แต่ว่าไปเรียนรู้นิดหนึ่งทำโครงขึ้นมา แล้วก็ มีตัวผึ้งตัวอะไรเข้าไปแล้วก็ต่อไปแล้วก็ไปเก็บเอาน้ำตาลมาอย่างเดียวนะครับ ที่ท่านผู้ว่าได้เรียนถึงเรื่องนี้ผม
ไม่ถึง1 ใน 4ไม่ถึง 25% จริงๆคนที่อยู่โครงการรอบโครงการพระราชดำริเนี่ยมันควรจะเกินครึ่งหนึ่ง ถามว่าทำแล้วได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์ถามว่าทำ
เราต้องเอาไปเยอะกำหนึ่งตั้งเยอะนะ5 บาท
นี่นะคะก็จะเป็นการ ให้ท่านได้เล่าสู่ฟังว่า ตรงจุดนี้เป็นจุดแข็งจุดดีจุดเด่นของท่านให้ฟัง